สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ห้า เสือครับ อยู่กับเกมดีๆจาก พี จี สล็อตและเกมที่มีชื่อว่า Lucky Piggy นะครับ เข้าไปสู่หน้าเกมเลยมีเครดิตอยู่ ห้าร้อย บาทนะครับ ขออนุญาตปรับ bet ก่อนนะครับ เล่นไปด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้มีกิจกรรมดีๆเหมือนเช่นเคยครับ แจกโค้ด หก หลักนะครับ เอาไปกรอกรับเครดิตฟรีกันได้หน้ากิจกรรมเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะมาบอกนะ ขออนุญาตเล่นก่อนสักเกม สอง เกมนะครับ ไปกันก่อนก็แล้วกัน bet ห้าสิบ เดี๋ยวมาดูกันว่า นะฮะเราจะมีกำไรไหม scatter เขย่าแบบนี้ โอ้โห love เลย love เลย แบบนี้ก็ love เลย scatter เขย่าแล้ว เหลืออีกสองช่องมาลุ้นกันครับ โอเคผ่านไปได้ดี หกร้อยสิบ บาท เริ่มกันเลยฮะ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อครับทุกคนครับ กำไรหนึ่งเท่าแล้วตอนนี้ทุกคนครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะ ช่อง ห้า เสือนะครับ มีโค้ดกิจกรรมแจกทุกวันตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ นั่นไง scatter เข้าแล้วนะครับ ห้า ตัวแม่เจ้านะครับ free spin ต้องได้ สิบ ครั้งขึ้นไปแน่นอนทุกคนครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ เออ อย่างนั้นแหละ หมุน สิบ ครั้งนะครับ โอเค จบ สิบ ครั้งตรงนี้เดี๋ยวจะบอกโค้ดลับให้นะ ตั้งใจฟังกันให้ดีนะครับ โอ้โห วายห้าตัวนี่แบบว่า อลังการมาก กำไรชัวร์ๆแน่นอนครับทุกคน อีกห้าหมุนครับทุกคนครับ อีกสามหมุนครับ อย่างนั้นครับ ครั้งสุดท้ายทุกคนครับ ครั้งสุดท้ายครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ ไปครับ โอเค คูณหกไปเรียบร้อย ต้องอย่างนั้นครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ารางวัลรวมเท่าไหร่นะทุกคนมาแล้ว น่าจะไปถึง super mega ไหมเอาละครับ รับเงินรางวัล หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ โอเคนะครับ บวกมา สองพันสี่ร้อย นะ มีเครดิตอยู่ ห้าร้อย นะทุกคน เอาละนะครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกโค้ดลับ หก หลักนะทุกคนนะ สามแปดห้าห้าหกเก้า ครับ สามแปดห้าห้าหกเก้า นะครับ เอาไปกรอกรับเครดิตฟรีกันได้หน้ากิจกรรมเลยนะทุกคนนะ เอาละวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ